ครับผมมาส่งงานติดตั้งครับ คันนี้เป็น Mitsubishi xpander นะครับ ติดตั้งตัวชุดฝาท้ายไฟฟ้าตรงรุ่นนะครับ สามารถสั่งเปิดปิดผ่านรีโมทเดิมได้นะครับ มีเซ็นเซอร์เท้าด้วยนะครับคันนี้ รีโมทเดิมเปิดปิดได้นะครับ แล้วก็สวิตช์หลังรถก็เปิดปิดได้เหมือนกันนะครับ มาดูเซ็นเซอร์เท้าก่อนนะครับ เตะนะครับปึ๊บนะครับ ก็จะเปิดอัตโนมัติได้เลยนะฮะ แล้วก็จะมีสวิตช์นะครับตรงนี้กดปิดนะครับ แล้วก็มือเปิดเดิมด้านหลังนะครับ สวิตช์กดปุ๊บก็จะขึ้นไฟฟ้าได้เลยนะครับ ไม่ต้องยกนะครับ โอเค สวิตช์หน้ารถก็เปิดปิดได้นะครับ สวิตช์เข้ารูปตรงรุ่นนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ กด โอเคครับผมนะฮะ สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สาม สาม เก้า เก้า ห้า ครับ ขอบคุณครับ